มาออกมา หนาวไหม โอ้หนาว ห่มผ้าก่อน โอ้อะไรนี่ทำไมปุ้งอย่างนี้ ยืดเส้นยืดสายก่อน ยืดเส้นยืดสายก่อนเร็ว หื ยืดเส้นยืดสายก่อน เร็ว บิดขี้เกียจก่อนเร็วดู แน่ แน่ แน่แน่ฟังพ่อไหมนี่ เอา ฟังพ่อไหม ฟังพ่อไหมนี่ <laughs> ฮะ อะไรเจ้า เจ้าเหรอ ฟังพ่อไปเนี่ย จิ๊กกักจิ๊กกักจิ๊กกัก จิ๊กกักไหนดูฟันดิดูฟันดิโอ้ย ขอดูฟันหน่อยขอดูฟันหน่อยไหนขอดูฟันหน่อย ขอดูฟันหน่อยจิ๊กกักจิ๊กกัก แง่ แง่ จิ๊กกัก จิ๊กกัก แง่ฟันมีสองซี่จิ๊กกัก จิ๊กกัก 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 จิ๊กกักแง่ จะเก้าโมงแล้ว นี่นี่ตื่นตั้งแต่ ตี ตีห้าอืมตื่นมาเล่นสักพักหนึ่งก็เลย เอามานอน เอามานอนเป อืม มานอนเปก็ตื่นเหยียบ แปดโมงเก้าโมงหมดแล้วพี่น้อง นี่เขาตื่นขึ้นก็สิกินข้าวนี่นี่ทำอะไร เลียไปทั่วนะ <laughs> อยากขึ้นบ้านบอลเหรอ มึงนี่นี่สิยืนนะ พี่น้อง จับดีๆแล้วยืนขึ้น จับดีๆ เข้าไปเล่นข้างในไหมล่ะ เข้าไปเล่นข้างในไหม เข้าไปเล่นข้างในไหม ยืนขึ้นยืนขึ้นเลย ยืนขึ้นเลยลูกชันเข่าแล้วยืนขึ้น มึงมึงมึงสิยืนขึ้น จับดีๆกัน ยืนขึ้นเร็ว ยืนขึ้น หาแนวจับอยู่ เข้าไปเล่นข้างในไหมหนู เข้าไปเล่นในบ้านบอลข้างในไหม ฮะลูก เดี๋ยวพ่อเอาลูกบอลลงมาให้วันนี้ นะ เอาลูกบอลสีสีลงมาให้นะ อยู่บนหลังตู้นู่น เออนี่เห็นป่ะยืนละเห็นป่ะ ยืนแล้ว ระวังเพิ่นสิลม ยืนดีๆเดี๋ยวลูกเถิบเข้าไป เถิบเข้าไป เถิบเข้าไปเออนี่เห็นป่ะ ยืนได้แล้ว นี่นี่ยืนได้แล้ว เข้าไปเล่นข้างในไหมลูกเนี่ย มันเดี๋ยวพ่อเข้าไปเล่นข้างในไป จะได้นั่งเล่นนอนเล่นนี่นั่น เล่นบ้านบอลเพิ่น เถิบเข้าไปดิ ตรงพยายามเมืองนั่น เฮ้อ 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 นี่นี่สงสัยสียางเลย ยางเองเลย อ่ะ ขากำลังแข็งแล้ว อ่ะเถิบเข้ามาเถิบเข้ามา เถิบเข้ามา เถิบเข้ามาเถิบเข้ามา เถิบเข้ามา เหียนอย่างเดียวครับ เหียนอย่างเดียว เออ เออเออ เออ กัดอะไร กัดอะไร เออ กัดอะไร มามาพ่อเอาเข้าไปข้างใน กัดอะไร เฮ้ยนี่เดี๋ยวฟันหัก โอ้ยเดี๋ยว ย่านฟันแกหัก เดี๋ยวฟันเข้าไปนี่นี่หักคอรอเลยเกี่ยวน้อยๆช้องเล็ม เข้าไปข้างในไหม นี่เดินมาเข้าไปทางนี้เลย หนู เอา นั่นแหละไปเลีย เลีย เลียอย่างเดียว เลียอย่างเดียวเลียอย่างเดียว เลียอย่างเดียว เรื่องดีล่ะมาดบ่ มาดครับโอ้ยคือยืนขาบิดจังซั่น ระวังแกเพิ่นเมียแล้วเพิ่นสิทิ่มตัว เฮาก็คอยประคองไว้ ยืนด้านเดียวเลย ทำนี้แนวจับมา อือ อือ ขู่อะไรขู่อะไร ขู่อะไรเมืองเมียมันตัดผมให้ผมมันแย่หูพี่น้อง อือ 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 อือนี่ นี่ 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 นี่ครับ ยืนอยู่นั่นแหละจะถ่ายรูปพ่อถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง เก่งว่านี่นี่ยืนได้แล้ว นี่นี่สิยางแล้วเด้อ ครับครับลูก หิวข้าวยังเดี๋ยวแม่ทำ ข้าวให้กินนะ โอเค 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 ฮึ ฮึ ขู่ดิ นี่นี่ลองขู่ดิฮึฮึฮึอุ้ยพอตกใจหมดนึกว่ามา นั่งไหม นั่งไหมเหนื่อยยังเหนื่อยยัง เออ เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง อ่าอ่าอ่าลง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 เออลงลงปล่อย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 เออ เออ โอเคพี่น้องไปกันขอบคุณหลายๆที่ติดตามนี่นี่ครับสวัสดีครับ